สำหรับเรื่องพระจักขุบาล ในตอนนี้เป็นตอนที่สอง ความจริงเรื่องของท่านไม่มีตอน แต่ถ้าว่าในตอนนี้พูดถึงตอนที่กล่าวเป็นวันๆไป สำหรับในวันนี้ก็จะขอพูด ก็จะขอปรารภต่อตอนเมื่อวานนี้ แต่ว่าตอนเมื่อวานนี้มีข้อน่าคิดอยู่ข้อหนึ่ง เมื่อตอนที่ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ท่านปรารภว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสุขุมารชาติ คือเป็นพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่ง และก็เป็นกษัตริย์อย่างหนึ่ง ฉะนั้นท่านจึงไม่ปรารภการถามปัญหาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพิจารณาเห็นว่าจะถือว่าเป็นการรบกวนเกินไป โดยว่าถ้าอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ดี นางวิสาขามหาอุบาสิกาก็ดีสละทรัพย์มาก เพื่อพระพุทธเจ้าและเพื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลาย เมื่อถามปัญหาแล้วก็เกรงว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จะคิดว่าท่านผู้นี้มีอุปการะใหญ่แก่เรา ก็จำจะต้องเทศจำจะต้องตอบ ท่านจึงคิดว่าถ้าพระพุทธเจ้าจะสงเคราะห์ก็ขอให้สงเคราะห์เอง จริยานี้ขอท่านผู้รับฟังทั้งหลาย รับฟังแล้วก็นำเอาไปคิด คิดแล้วก็จงปฏิบัติตามนี้ เพื่อการฟังพระสูตรไม่ใช่ฟังนิทาน จะได้นำเรื่องมาเล่ากันเพื่อความสนุกแต่เพียงอย่างเดียว พระสูตรย่อมเป็นประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังในข้อวัดปฏิบัติ เวลานี้เราจะพบกันบ่อยๆว่ามีชาวบ้านบางท่าน เนื้อบางทีก็ชาววัดเองเหมือนกัน พอเข้าไปหาพระก็มีความรู้สึกว่าพระนี่เป็นทาสสำหรับรับใช้ จะต้องการพบเมื่อไรจะหาเมื่อไรจะใช้อะไรเมื่อไรก็ต้องใช้ได้ นี่ผมเองก็พบมากับตนบ่อยๆรู้สึกสงสารคนพวกนี้ ว่าเกิดเป็นคนมาได้เพราะอาศัยความดีมีศีลเป็นต้น จึงเกิดมาเป็นคน และที่มีทรัพย์สินก็เพราะอาศัยทานเป็นสำคัญ จึงมีของใช้สอย ที่มีปัญญาอยู่บ้างก็เพราะอาศัยธรรมที่เคยปรารภมาก่อนมากหรือน้อยก็ตามเป็นเหตุให้คนมีปัญญา คนอบรมธรรมมากก็มีปัญญามากอบรมธรรมน้อยก็มีปัญญาน้อย แต่เมื่อเกิดมาเป็นคนกลับมาทิ้งความดีเสีย เห็นว่าพระเป็นทาสจะใช้อะไรก็ใช้ได้ทุกอย่าง เมื่อไรก็ได้ตามความปรารถนาของตนคนประเภทนี้ผมลบบัญชีจากในฐานะที่เป็นมิตรกันเสียแล้ว ฉะนั้นจะเป็นใครก็ตามถ้าไม่เคารพในระเบียบ หรือว่าไม่มีความรู้สึกว่าผมไม่ใช่พระผมจะไม่คบคนนั้นทันที ฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายโปรดทราบตามนี้ความรู้สึกของท่านจะเป็นยังไงนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมทำมาแล้วทุกอย่างเรื่องตามใจคน ตามใจบางทีเกือบจะฝ่าฝืนพระธรรมวินัย เราจะต้องลำบากด้วยประการทั้งปวงแต่ว่าคนทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้เคยเห็นความดี ขณะใดถ้าเราทำตามใจเขาได้เขาจะพอใจ ถ้าขณะใดที่เราไม่สามารถจะปฏิบัติตามใจเขาได้นั่นเขาจะประกาศตนเป็นศัตรูทันที ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีห์ จงอย่าใช้จริยาเลวอย่างนั้น แล้วก็จงอย่าเห็นกับบุคคลที่ถือว่าเป็นพวกกันเป็นเพื่อนกันเป็นพี่กันเป็นน้องกันเป็นบุคคลผู้มีคุณ เราจงถือระเบียบและวินัยเป็นสำคัญ เรื่องใครจะเป็นอะไรนั้นไม่มีความหมายถ้าบุคคลผู้นั้นไม่รักษาระเบียบวินัย เราจะคบคนนั้นไม่ได้เพราะจะทำเราไปสู่ความเลว แล้วก็ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระชนะเป็นสาชาติเป็นเพื่อนกัน รักกันมาตั้งแต่เด็กเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กเมื่อพระชนะไม่ปฏิบัติตามระเบียบวินัย องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงมีพระพุทธฎีกาให้บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายลงพรหมทัณฑ์ทันที คือไม่พูดด้วยไม่คบหาสมาคมด้วย ฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงถือจริยานี้เป็นเครื่องปฏิบัติความดีจึงจะมาถึงเรา ตอนนี้ไปก็ขอเล่าเรื่องต่อเมื่อวานนี้ ท่านกล่าวว่าภายหลังวันหนึ่ง กุดุมพีที่มีนามว่าปาละมหาปาละคือมหาบาลพี่ผู้เป็นพี่ เห็นหมู่พระอริยสาวก ผู้มีมือถือเครื่องสักการะบูชา มีของหอมระเบียบดอกไม้คือดอกไม้ที่จัดไว้ดีแล้วสวยสดงดงามเป็นต้น ไปสู่วิหาร ท่านผู้รับฟังโปรดทราบ พระอริยสาวกพวกนี้ไม่ใช่พระสงฆ์ที่บวชในพระพุทธศาสนา เป็นชาวบ้านที่เป็นพระอริยเจ้า คือตั้งแต่พระโสดาสีทาคานาคาอรหันต์ ฉะนั้นพวกเราที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ถ้าเราไม่มุ่งมั่นในความเป็นพระอริยเจ้า ก็น่าเสียดายข้าวเสียดายแกงที่ชาวบ้านเขาเลี้ยง จงประพฤติปฏิบัติในด้านพระธรรมวินัยให้เคร่งครัด อย่างน้อยที่สุดควรจะทำสมาธิจิตให้ได้ถึงฌานสมาบัติแม้แต่ฌานโลกี ก็ยังไม่เสียทีที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงเปลืองข้าวเปลืองปลาเปลืองเงินเปลืองทอง พอจะชดใช้หนี้เขาได้บ้างตามสมควร ถ้าทางที่ดีควรมุ่งเอาอริยผลจะได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญ เราตั้งใจไว้ว่าเราจะต้องการปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอรหันต์ เมื่อเราตั้งใจไว้สูงแล้วเราก็เลวน้อย เพราะว่าต้องการผลใหญ่ในการปฏิบัติ นี่มาคุยกันต่อไป ท่านมหาบาลจึงได้ถามบรรดามหาชนทั้งหลายว่านี่ท่านทั้งหลายไปไหนกัน บรรดามหาชนทั้งหลายเหล่านั้นคือพระอริยเจ้าทั้งหมดที่เป็นฆราวาส จึงได้ตอบว่านี่พวกฉันไปฟังธรรมนะพระคุณนะ ท่านมหาบาลจึงได้ถามว่าฟังธรรมที่ไหน บรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายก็ตอบว่าไปฟังธรรมที่พระมหาวิหาร มีองค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไพเราะจับใจมาก เป็นการยากเหลือเกินที่เราจะพบพระพุทธเจ้า และก็เป็นการยากอย่างยิ่งที่เราจะได้พบพระอริยสงฆ์ พอฟังเพียงเท่านี้เพราะอำนาจความดีของท่านมหาบาล ที่สั่งสมมาแล้วแต่อดีตแต่กาลตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าเกิดเป็นคนเพราะอะไร เมื่อท่านเกิดมาเป็นคนแล้วก็มีใจเป็นมนุษย์คือมีใจสูงรักระเบียบวินัย รักความดี พอได้ฟังคำว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์เท่านั้น ธรรมปีติก็เกิดขึ้น คิดในใจว่าเราก็จะไปฟังได้ เราจะไปฟังบ้างเขาไปได้เราก็ไปได้ เพราะอะไรเพราะว่าเขาไปกันแล้วเราก็จะไปบ้าง ครั้นถึงเวลา เมื่อเห็นชาวบ้านเขาผ่านไปคือพระอริยเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นผ่านไปท่านก็เดินตามไปบ้าง เมื่อไปถึงแล้วก็ถวายบังคมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็นั่งอยู่ท้ายไกลที่สุดกับมันแก่ของบรรดาหมู่ประชาชน ตามพระบาลีที่กล่าวว่าธรรมดาว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เมื่อจะทรงแสดงธรรม จะต้องพิจารณาทั้งอุปนิสัยคือคุณความคุณดีคุณงามความดีของบุคคลทั้งหลาย ว่าหนึ่งต้องการให้บุคคลผู้นั้น เป็นผู้มีสรณาคมมีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ด้วยปัญญาที่พิจารณาเห็นแล้ว ไม่ใช่อยู่ๆก็ไปนั่งบอกว่านี่ต้องนับถือฉันนะ พระองค์ทรงอธิบายเหตุอธิบายผลให้เขามีความเข้าใจ รายการที่สององค์สมเด็จพระจอมไตรทรงพิจารณาว่า เราจะต้องเทศให้บุคคลนี้มีความเข้าใจในศีล รู้คุณที่จะพึงสมาทานศีลปฏิบัติศีลว่ามันมีความสุขยังไง แล้วก็รู้จักโทษของการละเมิดศีล อย่างที่มันได้ยินเสียงมาตอนเย็นว่าศีลห้ารายการย่อมเป็นปัจจัยให้โลกเป็นสุขได้ และรายการที่สามองค์สมเด็จพระจอมไตรจะต้องเทศให้เห็นประโยชน์ของการอุปสมบทบรรพชาเป็นต้น ครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระทศพลพิจารณาอย่างนี้แล้วจึงจะทรงเทศ ถ้าพิจารณาว่าถ้าเทศไปคนไม่เข้าถึงสรณาคม ไม่เข้าถึงศีล และไม่พอใจในการบรรพชา อันนี้ไม่สำคัญ สำหรับสรณาคมต้นกับศีลเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าคนจะเข้าไม่ได้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ทรงเทศ เพราะว่าเทศแล้วก็ไม่มีประโยชน์ ดูตัวอย่างในสมัยเมื่อพระองค์ทรงเสด็จไปโปรดพระประยุรญาติ มีสมเด็จพระราชบิดาเป็นต้น เมื่อเข้าไปครั้งแรกบรรดาประชาชนที่เป็นญาติไม่เคารพในพระองค์ พระองค์ก็ไม่เทศ จึงได้ทรงแสดงปาฏิหาริย์ให้ปรากฏ เมื่อละพยศบรรดาญาติทั้งหลายเหล่านั้นได้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงทรงแสดงพระธรรมเทศนา นี่เราก็เหมือนกัน จำจริยาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ ถ้าใครเข้ามาเพื่อศีลเพื่อธรรมเราพอใจในการรับ ถ้าบุคคลที่มาไม่มาเพื่อศีลเพื่อธรรมก็จงอย่าสนใจบุคคลนั้น จงอย่าคิดว่าเขามีฐานะดีจงอย่าคิดว่าเขามีความร่ำรวยจงอย่าคิดว่าเขาเคยเกื้อกูลเราในส่วนตัว เรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องของส่วนตัวเรื่องพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของพุทธศาสนา จงอย่าแสดงธรรมกับบุคคลพวกนั้น เราให้การต้อนรับได้ตามสมควรแต่ว่าไม่ผิดระเบียบวินัยและธรรมะ เราคุยกันต่อไปเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ในวันนั้น ทรงทอดพระเนตรเห็นอุปนิสัย <coughs> ของท่านมหาบาลแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงแสดงธรรมห้าประการ ที่เรียกว่าอนุปุพพิกถา นี่อย่าลืมนะ ว่าการนำพระสูตรมาเล่าสู่กันฟังครั้งนี้ต่อไปนี้ถือให้เป็นการศึกษาไม่ใช่เล่านิทาน ฉะนั้นแต่ละเรื่องถ้าจะจบได้ก็อาจจะนาน เมื่อพูดไปแล้วอธิบายไปแล้วก็หวังว่าบรรดาทุกท่านจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้ด้วย ถ้าจำไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้เหตุเดือดร้อนจะพึงเกิดกับท่านเพียงใดนั่นขอให้ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านที่ไม่รักความดี เมื่อองค์สมเด็จพระชินสีห์พิจารณา เห็นอุปนิสัยความดีของท่านมหาบาล จึงได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนาห้าประการที่เรียกว่าอนุปุพพิกถา อนุปุพพิกถาแสดงวาจาที่กล่าวตามลำดับของคุณที่จะพึงเข้าถึงหรือโทษ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงโปรดเทศแบบนี้ คือหนึ่งทานกถา องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงอธิบายให้เข้าใจในเรื่องของทาน ว่าการให้ทานนี้เป็นความดีคือเป็นปัจจัยแห่งการผูกมิตรสร้างความรักให้เกิดแก่บุคคลผู้รับทาน และสร้างความสุขให้แก่บุคคลผู้ให้เพราะบุคคลผู้ให้ย่อมจะได้เป็นผู้ที่รักคือคนรับทานเขารัก เมื่อเรามีคนรักมากเราก็มีความสุขมาก และอีกประการหนึ่งทานเป็นปัจจัยตัดความโลภซึ่งเป็นรากเหง้าของอกุศล นี่เขากล่าวโดยย่อ ข้อที่สององค์สมเด็จพระทศพลทรงตรัสถึงศีลและคาถาคำว่าคาถานี่หรือว่ากถานี่แปลว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวถึงเรื่องศีล พรรณนาความดีของศีลตามที่พรรณนากล่าวมาแล้ว ในตอนของ จรณะ15ก็ฟังกันมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ฟังแล้ว และต่อแต่นั้นไปก็กล่าวถึงอานิสงส์ของทานและอานิสงส์ของศีลคือให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีตายแล้วไปเกิดบนสวรรค์ ต่อไปองค์สมเด็จพระทรงทันก็กล่าวโทษของกามคุณ คือความเลวทรามและความเศร้าหมอง แห่งกามทั้งหลาย หมายความว่าถ้าเราจิตใจเราหมกมุ่นอยู่ในกามคุณคือมีรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มันก็ให้เป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ไม่มีอะไรเป็นความสุข และต่อไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องกล่าวถึงอานิสงส์แห่งการแห่งเนกขัมมะคือการออกบวชในพระพุทธศาสนา ได้แก่การยกตนให้พ้นจากห้วงน้ำคือกิเลส เอามารักษาเพศแห่งพรหมจรรย์ อย่างที่เราบวชพระบวชเณรกันบวชชีและบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ไม่ได้บวชชี แต่ได้ว่าก็ถือศีลถือทานเหมือนกับการบวชชี อย่างนี้ก็ถือว่าเนกขัมมะบารมีเพราะว่าเราตัดกามคุณเสร็จแล้วมาประพฤติพรหมจรรย์ ตามพระบาลีถึงกล่าวต่อไปว่ากุดุมพีมหาบาลได้สดับแล้วก็คิดว่า บุตรและธิดาก็ดี โภคสมบัติก็ดี ย่อมไปตามผู้ไปสู่ปรโลกไม่มี จำให้ดีนะ ท่านมีความรู้สึกว่าฟังเทศแล้วพวกเราเคยคิดบ้างไหม เราฟังกันทุกวันนะ ลืมหรือเปล่า ท่านคิดว่าลูกก็ดีลูกหญิงก็ดีลูกชายก็ดีทรัพย์สมบัติทั้งหลายก็ดี ไม่ตามคนไปสู่โลกหน้าคำว่าปรโลกหมายความว่าโลกหน้าที่ตายไปแล้วเนี่ยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เขาไม่ได้ตามไป เราตายไปเราไปตกนรกเราไปขึ้นสวรรค์เราไปเป็นพรหมเราไปแต่ผู้เดียว ทรัพย์สินที่หาไว้ได้มากมันก็ไม่ตามคนตายไป ลูกหญิงลูกชายหรือภรรยาสามีเขาก็ไม่ได้ตามไป เราไปแต่ผู้เดียว ท่านคิดต่อไปว่าแม้สรีระร่างกายคือตัวของเราเองมันก็ไม่ตามเราไป ประโยชน์อะไรของเราด้วยการอยู่ครองเรือน เราจะบวช ตั้งใจว่าเราจะบวช คราวนี้ตัดสินใจบวชแน่นี่ท่านเล่นสั้นๆไว้อย่างนี้เองบาลีฮะ ได้เคยกล่าวต่อไปว่าพอจบพระธรรมเทศนา ท่านมหาบาลก็เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทูลขออุปสมบทบรรพชา เวลานั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าตรัสถามเขาว่า มหาบาล ญาติของท่านมีบ้างไหมที่ต้องล่ำลาเขา ท่านมหาบาลก็กราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่ามีพระพุทธเจ้าข้ามีน้องชาย สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นเธอจงไปอำลาน้องชายของเธอเสียก่อนมิเช่นนั้นเราบวชให้ไม่ได้ เมื่อเขารับพระพุทธฎีกาขององค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วจึงได้ถวายบังคมลาองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว กลับไปถึงบ้านแล้วเรียกน้องชายเข้ามาหา แล้วก็บอกว่านี่น้อง พี่ขอมอบทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มีอยู่นี่ จะเป็นสิ่งที่มีชีวิตก็ตามไม่มีชีวิตก็ตาม ทุกอย่างยกให้เป็นของเจ้าที่มีในตระกูลนี้ เจ้าจงบริโภคทรัพย์ทั้งหมด คือหมายความจงปกครองทรัพย์ทั้งหมดดูแลทรัพย์ทั้งหมดถือว่าทรัพย์ทั้งหมดนี้เป็นสมบัติของเจ้าแต่ผู้เดียวตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สำหรับท่านจุลบาลพ่อน้องชายชักสงสัย ว่าพี่ชายของเรานี่สติดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้ อยู่ๆก็มานั่งยกทรัพย์สมบัติให้เฉยๆน่าคิด จะได้ถามว่าก็ถ้าอย่างนั้นพี่จะไปไหนล่ะพี่ ท่านพี่ชายก็ตอบว่าฉันจะไปบวชในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้องชายตกใจ จึงได้บอกว่าพี่ เมื่อมารดาของเราตาย ฉันก็ถือว่าพี่เป็นมารดา เมื่อบิดาตายฉันก็ถือว่าพี่เป็นบิดารวมว่าพี่เป็นทั้งมารดาและบิดาด้วย ก็ทรัพย์สมบัติของเรามีมากมายตั้งหลายสิบโกฏรวมกันแล้ว100 โกฏกว่า ท่านอยู่ครองเรือนอย่างนี้จะทำบุญแบบไหนก็ทำได้ จะสร้างบทวิหารการประเรียนสักกี่สิบโกฏก็ทำได้ เช่นเดียวกับท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนางวิหาวิสาขามหาวาสิกาพี่ก็ทำได้ จะไปบวชเลยพี่ ท่านมหาบาลกล่าวว่านี่พระคุณ ฉันฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้ว พระองค์ทรงเทศเพราะจริงๆ พระองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วนี้มี แสดงธรรมมีคุณไพเราะทั้งเบื้องต้นทั้งท่ามกลางและที่สุด คำว่าเบื้องต้นหมายถึงว่าศีลทาน ท่ามกลางหมายถึงศีล ขั้นที่สุดหมายถึงวิปัสสนาญาณ จำไว้ด้วยนะ ถ้าไปได้ยินที่ไหนก็บอกว่าพระพุทธเจ้าทรงเทศไพเราะทั้งเบื้องต้นทั้งท่ามกลางและที่สุด จงจำไว้ด้วยว่าเบื้องต้นคือทาน ท่ามกลางคือศีลที่สุดคือวิปัสสนาญาณคือภาวนา พระองค์ทรงยกขึ้นสู่ไตรลักษณญาณอันละเอียดสุขุมคำว่าไตรลักษณ์ก็ได้แก่อนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกขังมีแต่ความทุกข์อนัตตาในที่สุดก็สลายไป นี่หมายถึงว่าสิ่งที่มีชีวิตก็ดีไม่มีชีวิตก็ดี ที่ปรากฏมามีในโลกนี้ไม่มีอะไรทรงตัว มันไม่เที่ยงมันเคลื่อนไปอยู่เสมอ ถ้าจิตเราไปเกาะว่ามันเป็นเราเป็นของเรา เมื่อจิตเกาะว่าเป็นเราเป็นของเราเราก็ไม่ต้องการให้มันเคลื่อนไปให้มันทรงตัว ถ้ามันเคลื่อนไปมันเสื่อมไปมันโทรมไปอารมณ์ใจมันก็เป็นทุกข์เพราะมันไม่เป็นไปตามความตั้งใจถึงแม้ว่าเราจะยึดจะถือจะดึงมันขนาดไหนก็ตามในที่สุดมันก็พัง พระพุทธเจ้าท่านเทศอย่างนี้เป็นที่ชอบใจของพี่มาก แต่ความจริงที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ พระพุทธเจ้าเทศอย่างนั้นท่านเทศดีกว่านั้น ที่นำมาพูดให้ฟังนี้ก็พูดให้ฟังที่เพียงย่อๆมิเช่นนั้นก็รำคาญกันแย่เรื่องนี้ไม่ไปถึงไหนแน่ เขากล่าวต่อไปว่าธรรมนั้นที่ใครๆก็ไม่สามารถจะบำเพ็ญให้บริบูรณ์ได้ ในฐานะที่เป็นผู้ครองเรือน ฉะนั้นฉันจะต้องบวช เป็นอันว่าฉันบวชแน่เรื่องทรัพย์สินทั้งหมดเธอปกครองฉันไม่ห่วงไม่ใยอะไรทั้งหมด น้องชายก็พยายามจะยับยั้งกล่าวว่าท่านยังหนุ่มอยู่นี่พี่ชาย เอาไว้บวชเมื่อเป็นคนแก่ดีกว่า ท่านผู้เป็นพี่คือมหาบาลยังกล่าวว่า ก็มือและเท้าของคนแก่ แม้แต่ตัวของตัวเอง ก็ยังว่าไม่ฟัง มันไม่เป็นไปในอำนาจของเราคือเราบังคับบัญชามันไม่ได้ จะกล่าวอะไรจะทำอะไรถึงญาติทั้งหลาย ฉะนั้น จะไม่ เราจะต้องไม่ทำตามถ้อยคำของน้องชายของเรา เราจะบำเพ็ญสมณธรรมให้สมบูรณ์ นี่เป็นความรู้สึกของท่าน เมื่อน้องชายยับยั้งท่านคิดว่ามันเรื่องอะไร ในร่างกายของเราเองนี่เรายังห้ามยังปรามไม่ให้มันทรุดมันโทรมไม่ได้ แล้วก็จะไอ้ทรัพย์สมบัติทั้งหลายจะมีประโยชน์อะไรสำหรับเรา เนื้อถ้อยคำของน้องชายไม่มีความหมายสำหรับเราถ้าเราเชื่อเขาเราก็จมอยู่ในความทุกข์แบบนี้ นี่ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิด คิดแล้วก็พยายามใคร่ครวญใช้ปัญญาดูและพยายามตัดอารมณ์ที่เราเกาะในร่างกายและทรัพย์สินเสีย ดูตัวอย่างท่านมหาบาลเป็นสำคัญ <coughs> ฉะนั้นท่านยังกล่าวเป็นภาษิตว่ามือและเท้าของผู้ใด <coughs> ทรุดโทรมไปเพราะชราว่ามันก็ไม่ฟัง ผู้นั้น มีเรี่ยวแรงอัญชรากำจัดเสร็จแล้วหมายความความแก่เข้ามาเรี่ยวแรงก็หายไป จะประพฤติธรรมได้อย่างไร พ่อคุณน้องชายฉันยอมไม่ได้ฉันจะบวช นี่มองดูเวลาวันนี้ก็เลยยังไม่ได้บวช <coughs> ผมบอกแล้วนี่เราฟังกันเพื่อการศึกษาไม่ได้ฟังเป็นนิทาน ฉะนั้นขอบรรดาท่านหลายที่ฟังมาแล้วถ้าจะย้อนไปเวลามันเหลือใน1 นาทีไม่มีความหมาย เมื่อฟังแล้วก็ต้องจำจำจำแล้วก็ต้องคิดคิดและปฏิบัติตามเอาตัวอย่างมหาบาลเป็นสำคัญ ว่าคนที่จะเข้าถึงพระอรหันต์ได้เนี่ยเขานึกกันอย่างนี้เขาคิดกันอย่างนี้ นี่ท่านฟังเทศเป็นครั้งเดียวท่านมีอารมณ์อย่างนี้แล้วก็พวกเราฟังกันทั้งวันวันละ4 ครั้งบางทีก็เกินกว่านั้น ถ้าคิดอย่างนี้ไม่ได้ก็น่าเสียดายเวลาที่ท่านเกิดอะไรสำหรับวันนี้ เวลาที่จะพูดกันต่อไปมันก็ไม่มีเสียแล้วหมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกท่านสวัสดี